รู้สึก ว่าควรระวังกับทางที่เดินเมื่อล้มลงข่าวก็สอนเราให้ รู้ ต้องขอบคุณน้ำตา ที่สอนให้จำในบทเรียนน้ำตา ที่ไหลรินในวันที่หัวใจ
ขอเหลืออีกสองเพลงครับเอาเลยสองเพลง
เหนื่อยล้า
ขออีกสองเพลงขออีกสองเพลงค้รับ
วันนี เพิ่งรู้คุณค่า
มันจองตังค์ไปแล้ว มันจองตังค์ไปแล้ว
ช่วงเวลาที่เคยเจ็บผิดหวังและไม่เป็นดังใจ
ตอนนี้ซ่ากำลังท่องหนังสืออยู่ครับ
เรียนรู้และก้าวไป
ไม่ได้ร้องเพลง ท่อง
อย่าไปลงไปโชว์พวกนี้ไปหัวเมืองนะ โอ้
บอกว่าอะไรบอกว่ากินเนื้อ
ลามาร้องเพลงนี้
จำครั้งที่
จระเข้ด้วย
กินเนื้อจระเข้ด้วยผัดเผ็ดโอ้โห
เคยรู้ รอใครสักคนที่เคยรัก
อร่อยมากเลย กินเผื่อตี้แล้วไม่ต้องห่วง
และเปลี่ยน
กินเนื้อจระเข้ด้วยครับเนื้อจระเข้
ร่ำรักที่ฉันกอดเธอไว้เพียงพบว่ามีภาพ จากกันไปไม่เคยมาก่อนไม่เคยรู้
ไอ้สอนรามไม่เห็นร้องเพลงเลยวะ
ว่าการรักใครบอกคนต้องรอ
เอาสักเพลง รับน้องหน่อย
หัวใจคนเปลี่ยนสอนเราให้
เสียดายที่จดรับเนาะ MV แล้วซื้อตักกลับมาที่เดิม
รู้ ต้องขอบคุณน้ำตา ที่สอนให้จำในบทเรียน
สนุกสนุก
อ้าวเฮ้ย
น้ำตา ที่ไหลรินในวันที่หัวใจ
อะไรวะ
เหนื่อยล้า
การถ่ายวิดีโอกัน
วัน